สวัสดีครับ จะมาแนะนำเทคนิคการซื้อนักเตะที่ไม่สนใจจะมาร่วมทีมกับเรา ให้มาร่วมทีมกับเราได้นะฮะ ในเกม Championship Manager 2001-2002 ในที่นี้ผมยก Data April 2021 มาเป็นตัวทดลองนะฮะ ในเกมผมเล่นไป 9 ปีแล้ว ในรูปเนี่ยจริงๆต้องเป็นปี 2029 ฮะ แต่ผมไม่ได้รีเซ็ตปีมันก็เลยรันปี 2001 จากปี 2021 ก็เลยไป 9 ปีประมาณนี้ฮะ อย่าเพิ่งตกใจปีกันนะฮะ เซตนี้ผมคุมนิวคาสเซิลนะฮะ และผมสร้าง user ขึ้นมาใหม่ คุมแมนซิตี้ ซึ่งจะทดลองซื้อคิเลียน เอ็มบัปเป้นะฮะ ผมคุมนิวคาสเซิลผมซื้อเอ็มบัปเป้มาอยู่นิวคาสเซิลสักพักแล้ว เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการใช้แมนซิตี้ซื้อเอ็มบัปเป้มาจากนิวคาสเซิลจริงๆแนะนำก่อนว่าเริ่มเกมใหม่ปีแรกเลยอาจจะซื้อไม่ได้ ทีมปล่อยสมมุติปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ย ปล่อยให้แมนซิตี้แต่ตัวนักเตะจะปฏิเสธเองว่าไม่สนใจจะมา เราต้องเล่นไปสัก 1 2 หรือ 3 ฤดูกาลและทำผลงานให้ดีขึ้นก่อนฮะ ถึงจะค่อยยื่นซื้อนักเตะใหม่ ประมาณนี้นะฮะ และเทคนิคนี้ใช้ไม่ได้ผลกับทุกตัวนะฮะ อย่างที่กล่าวเมื่อกี้เนี่ยฮะ นักเตะจะมีการปฏิเสธเอง เราจะซื้อไม่ได้เลย ถ้าขึ้นกรณีนี้นะฮะ และแนะนำให้ใช้ทีมใหญ่เท่านั้นนะฮะ ทีมเล็กจะค่อนข้างติดเทคนิคนี้ยากมาก ยกเว้นจะซื้อทีมโนเนมด้วยกันในทีมระดับในตัวนักเตะระดับทีมโนเนมนะฮะ เรามาเริ่มกัน ผมสร้าง manager คุมแมนซิตี้และผมก็จะไปยื่นขอซื้อเอ็มบัปเป้จากนิวคาสเซิลด้วยราคานี้แหละ 19 ล้าน ปั๊บ โอเค มากด continue ไปนะฮะ ข่าวมาแล้วปุ๊บนิวคาสเซิล accept ตกลงไป เรามาดูฮะ นี่นะฮะ เอ็มบัปเป้ปฏิเสธเลยนะฮะ ปฏิเสธที่จะย้ายมาร่วมทีมแมนซิตี้เพราะว่าเขา very happy มากๆ งั้นผมใช้เทคนิคนี้ เข้าไปกดดันเอ็มบัปเป้ ด้วยการตัดเงินเดือน ด้วยการตัดเงินเดือน หรือขึ้นบัญชีขายเลยละกัน Is not needed by the club นี่นะฮะ นี่นะผมถึงบอกว่าถ้านักเตะมีความสุขกับทีมเนี่ย นักเตะจะปฏิเสธเองแล้วเราก็ไม่มีโอกาสที่จะซื้อมาได้เลยฮะ อย่างที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้เมื่อกี้นี้เลยนะ อ่ะ มา นี่เราขึ้นบัญชีขายไปเลย Don't want to leave the club ไม่ต้องการย้ายออกจากทีมนะฮะ แล้วก็ตกใจมากที่ถูกขึ้นบัญชีขาย และอีกทีหนึ่งครับ นี่นะฮะ descript line นะฮะ คือไม่มีเหตุผลเลยละกัน ปรับเงินดื้อๆเลย 2 สัปดาห์ ปั๊บ นี่ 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 ขึ้นแล้ว Feel he has been treated unfairly คือไม่มีความยุติธรรมเลยที่ทำกับเขาอย่างเงี้ย โอเค มีบาร์เซโลนากับปารีสสนใจ มาแมนซิตี้ไปยื่นซื้อใหม่ อันนี้ในกรณีที่นักเตะไม่มีความสุขแล้วนะฮะ แต่ถ้านักเตะมีความสุขมากๆนี่ซื้อไม่ได้แล้วนักเตะจะปฏิเสธเอง อ่ะ ยื่นซื้อใหม่ปั๊บ continue ไป อ่ะ ข่าวมา นี่ก็เซ็นตกลงไป อ่ะ มาแล้วนี่นะฮะ นี่นะฮะ offer contract นะฮะ เอ็มบัปเป้ คือ เอ็มบัปเป้ยอมคุยสัญญาแล้วนะฮะ อ่ะ เป็น indispensable ไปเลย อ่ะ มา แหม สูตรนี้ไม่ได้ สูตรนี้มา ไม่เอา สูตรนี้ไม่เอา เดี๋ยวทำให้ เอ็มบัปเป้ กลับมามีความสุขเหมือนเดิมก่อน ก็ยัง feel unfair อยู่ โอเค ต่อสัญญาใหม่แล้วกัน อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ มาแล้วนี่นะฮะ เมื่อกี้นิวเซนต่อสัญญาไปแล้วด้วยเอาไงดี เดี๋ยว cancel ไปก่อน เดี๋ยวดูข่าวต่อสัญญากับ เอ็มบัปเป้กับนิวเซนไปก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปฏิเสธไปก่อนแอดมาดริด ยืดเยื้อไปนิดนึงนะฮะ เพราะว่าผมเผลอไปกดต่อสัญญาเอ็มบัปเป้ใหม่ ก็ต้องรอข่าวว่าเอ็มบัปเป้นี่ ตัดสินใจยังไงในสัญญาที่นิวคาสเซิลยื่น ขยายสัญญา สักครู่ครับ นี่ เดี๋ยวดูซิ มีความเคลื่อนไหวของเอ็มบัปเป้ไหม ก็ยังอยู่ในขั้นตอนเซ็นสัญญาเดี๋ยวเอาแมนซิตี้ยื่นซื้อไปต่อเลยดีกว่า ปึ๊บ ยื่นซื้อไปเลย ตกลง เอ็มบัปเป้ปฏิเสธแอตมาดริดนิวคาสเซิลปฏิเสธ มาแล้ว มาแล้วนะฮะ ข่าวมาแล้ว เข้าไปปุ๊บ โอเค has no interest คือไม่สนใจ ที่จะคุยด้วย ให้ใช้เทคนิคนี้นะฮะ Signing on fee นะฮะ แนะนำไปเลย จัดไปเต็มแม็ก5ล้าน อุ้ย โผล่หน้าตัวเองอีก แล้วก็ช่องนี้นะ Contract expire กดถอยหลังครับ เป็น month to month นะฮะ เป็น month to month Signing on fee 5M Contract expire month to month นะฮะ โอเค กด offer ไปก่อน เดี๋ยวมันอาจจะไปตัดกับสัญญาที่นิวเซนยื่นไปก่อนหน้านั้น เรามาดูกัน ว่าเอ็มบัปเป้จะเลือกที่ไหน สักครู่ครับ พยายามจะใช้เวลาไม่นานในการแนะนำเทคนิคนี้ ไปยาวๆไปยาวๆ มาไหมเอ็มบัปเป้ ข่าวมาไหมเอ็มบัปเป้ ตกลงนะฮะ นี่นะฮะ เอ็มบัปเป้ตกลง แมนซิตี้ offer นะฮะ แล้วก็ปฏิเสธสัญญาที่นิวคาสเซิล ยื่นขยายไปนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับผม confirm ได้เลยครับ คือถ้า มันมี2กรณี กรณีแรกถ้าต้นสังกัดปล่อย แล้วตัวนักเตะเอง happy กับต้นสังกัด มากๆ นักเตะสามารถปฏิเสธเองได้ และจุดนั้นเราจะไม่มีสิทธิ์ ซื้อนักเตะโดยนี้มาได้เลย ต้องกรณีที่2ครับ กรณีที่2คือ ทีมปล่อยแล้วนักเตะ ยอมให้ เขาเรียกว่าอะไร ยอมคุยสัญญา แต่เข้าไปคุยแล้วนักเตะ พูดว่า has no interest คือไม่สนใจ นี่นะ ถ้าขึ้นคำนี้นะฮะ เราใช้เทคนิค ที่ผมแนะนำไว้เลยนะฮะ คือ Signing on fee 5M Signing on fee 5M นะฮะ แล้วก็ Contract expire นะฮะ เป็น month to month นะฮะ สองอันนี้นะฮะ ไม่ว่าตัวไหนก็มาครับผม นี่นะฮะ confirm ปุ๊บ อ้าว delay เพราะว่าอะไรอ่ะ อ้าว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวคืออะไร ตัวเต็มเหรอ ตัวเต็มจริงด้วยฮะ โอ้โห number of player 50 ตัวเต็มเลยนะฮะ แหม อ่ะ เอาตัวนี้ไล่ออกไปเลย release on free ไปเลย โอเค โอเค continue อ่ะ นิวเซนตกลงขาย ปึ๊บปึ๊บ continue ข่าวมา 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 ข่าวมาแล้วเนี่ยฮะนี่ฮะ เอ็มบัปเป้มาแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะฮะ ด้วยเทคนิค 2 เทคนิค คือ signing on fee 5 ล้าน นะคะนะฮะ แล้วก็ contract expire เป็น month to month ฮะจำเทคนิคไว้นี่จำเทคนิคนี้ไว้นะฮะ ถ้านักเตะยอมให้เข้าไปคุยสัญญาแล้วนักเตะพูดว่า no has interest ใช้เทคนิคนี้ได้ครับ แต่ถ้านักเตะปฏิเสธเลยแล้วไม่สามารถเข้าไปหน้าคุยสัญญาได้ คือเราต้องทำใจยอมรับนะฮะ โอเคครับ ลองไปทำตามกันดูนะฮะ ไม่ยาก ไม่ยาก สวัสดีครับ